สวัสดีครับ โอเคมันยังไม่นั่ง <laughs> เรา
สวัสดีครับ
shimaguni
เคเคครับ
ครับเก้าครับผม
เพิ่งตื่นเลยโอเคครับ
วันนี้ก็จะเสียงนุ่มนะฮะเพิ่งตื่น
ง่วง
ยังไม่กินเหล้า <laughs>
คราวนี้เราจะมารีวิวว่าถ้าเพื่อนๆมาอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยแบบตัวหอหรือหรือว่ามันคือถ้าทำงานอยู่บริษัทมันก็จะมีสองแบบอะเนาะมีเขาเรียกว่า
อืม ใช่
寮 ก็คือเป็นหอหอของบริษัท
real life reality ผิด
เออไม่ใช่ 寮
real
อีกอันหนึ่งก็คือเอ่ออพาร์ตโต
ใช่ครับ อย่างที่ห้องแอดเก้าเป็นนะฮะ
ใช่ก็คือมันเป็นแบบก็เป็นอพาร์ตเมนต์แหละมันจะมีแบบ rate หลาย rate ราคาแล้วแต่ว่าอยู่ในเมืองอยู่นอกเมือง
แต่อพาร์ตเมนต์ที่นี่ก็จะไม่มีเตียง
หรอไม่มีหรอ
เป็นจุดที่แบบแตกต่างกันระหว่างอพาร์ตเมนต์ในไทยกับอพาร์ตเมนต์ญี่ปุ่นนะฮะ
โอ
อพาร์ต้เมนต์ญี่ปุ่นคือจะเป็นฟุตง
เอาจริงเหรอ
อย่างนี้
เอาไม่ไม่ไม่เคยรู้เลย
ไม่มีการแถมเตียงอะไรใดๆให้ท่านทั้งสิ้น
อ๋อก็คือต้องซื้อเอง
ใช่ ถ้าท่านต้องการเตียงท่านต้องซื้อเอง
อ่าโอเคโอเค อืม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 ใช่ใช่ใช่ก็คือถ้าอย่างเป็นอย่างตอนนี้คือเคอะอยู่หอ
เออ อืม
ใช่ไหมหอมันก็จะมีเตียงมาให้เลย
ใช่
แล้วมีฟูกมาอันหนึ่งก็คือมีเตียงแล้วก็มีฟูกมาแล้วเราจะเปลี่ยนฟูกหรือเราจะอะไรก็แล้วแต่เราแต่ว่าตอนเราคืนอ่ะมันต้องคืนสภาพนั้นเว้ย
ใช่ ทำอะไรก็ตามใจ ต้องคืนทั้งเตียงทั้งฟูก
แบบว่า ใช่ต้องคืนทั้งเตียงทั้งฟูกก็คือก็คือก็คืออย่างของห้องเคเนี่ยตอนที่เข้าไปจำได้เลยตอนเข้าไปพี่เซ็นไปเขาพาเข้าไปใช่ไหมก็จะมีแบบ
มึงจะคืนแต่เตียงไม่ได้ สี่ปีที่แล้วนะครับ
สี่ปีที่แล้วแต่ก็
flashback มาก
เดี๋ยวขอนึกกันก็ลืมๆกันบ้างแล้วแต่ก็
<laughs>
ก็แบบว่าอารมณ์แบบประมาณแบบเหมือนเข้าไปถึงใช่ไหมก็จะเป็นห้องโล่งๆมีเตียงมีเตียงแล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้โง่ๆให้ประมาณเนี้ย
โอ้โหดีกว่าห้องกูอะ
แล้วก็มีมีแอร์แต่คือแต่คือที่เนี่ยเอ่อทั้งอพาร์ตเมนต์หรือว่าหรือว่าหอเนี่ยก็จะมีแอร์
<laughs> ใช่
มีแอร์ที่ติดกับฮีเตอร์มาในตัวอยู่แล้ว
อืม คือยังไงก็ไม่ตายอะเรื่องแอร์เนี่ยเรื่องฮีตเตอร์เรื่องสภาพอากาศยังไงก็ไม่ตายตายค่าไฟ
ใช่ ก็คือ เออก็คือเออไม่เออใช่
<laughs>
แต่ถ้าอย่างแบบแอร์เนี่ยมันก็จะมีถ้าเป็นฮีเตอร์มันก็มีหลายระบบใช่ไหมแบบมีแก๊สกับมีไฟ
ใช่ อืม
ถ้าเป็นแก๊สนี่ก็จะหนักหน่อย
ไม่มีให้
นะ
ถ้าแก๊สจะ
ค่าไฟก็จะหนักหน่อยหรือถูกกว่าวะ
ถ้าแก๊สเนี่ยแอดยังไม่เคยเห็นนะว่ามันมีให้ เหมือนส่วนใหญ่จะต้องมาติดเอง แต่อี
ไอ้ยหอเก่าหอเก่ามึงเป็นแก๊สไม่ใช่เหรอ
ข้าว เป็นไฟเป็นไฟเป็นแก๊สคือน้ำร้อน
อ๋อเป็นไฟอ๋อ อ๋อเป็นแก๊สคือน้ำร้อนอ่าใช่ใช่ใช่ของเคเนี่ยตัวหอเนี่ยค่าเช่ามันจะถูก
ใช่ อืม
ก็คือค่าเช่าอ่ะไม่ใช่เป็นหอบริษัทค่าเช่าแม่งแค่เก้าพันเยนอ่ะเก้าพันเยนแบบสองพันกว่าบาทสามพันอ่ะแล้วก็
หอบริษัทเนาะ อืม เกือบเอาสักสามพันก็ได้อะ
เออแต่ว่าแต่ว่าคือมันจะมีมันจะมีน้ำไฟที่เขาเรียกว่าแบบแบบสกายโฮไดแบบ
ฟรี สกายโฮได
บุฟเฟ่โคตรบุฟเฟ่ยาริโฮแบบมึงอยากจะทำเหี้ยอะไรมันก็ไม่ทำ
ยาดิโฮ แม่เจ้าแม่เจ้า นี่มัน holy shit
คือแบบแม่งแค่หกพันเยนอะถูกมากคือรวมค่าหอทั้งหมดอะแค่เดือนละหมื่นห้าหมื่นห้ามันแบบสี่พันห้าพันบาทเอง
ใช่ครับ แล้ว
ถูกมาก
สำหรับประเทศญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมคิดดู
เออคือมันไม่มีอ่ะ
คือบ้านเรายังถือว่าแบบเออราคาปกติ สี่พันห้าร้อย
ใช่
แต่รวมค่าน้ำค่าไฟแม่งดีกว่า
คือถ้าถ้าอพาร์ตเมนต์เนี่ยที่เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ สตาร์ก็สองหมื่นสามหมื่นป่ะ
สามหมื่นครับ
เออคือถ้าถ้าไม่ใช่บ้านผีสิงอะนะ
สตาร์ทขั้นต่ำสามหมื่นใช่ถ้าบ้านผีสิงจะประมาณหมื่นหนึ่งใช่
บ้านผีสิงหมื่นหนึ่งบ้านผีสิงก็อารมณ์แบบว่าบ้านที่แบบมีคนตายคนแก่ตายอยู่ในบ้านแล้วเอามาปล่อยเช่าอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ คน เออแก่ตายแบบตายหาไปแล้วเจ็ดแปดวันแม่งเพิ่งมาเจอ
เอออะไรประมาณนั้น
แบบเน่าอืดแล้วอะไรอย่างงี้
ซึ่งซึ่งบ้านบ้านอย่างเงี้ยในญี่ปุ่นมีเยอะมาก
เยอะมากครับแล้วก็จะมีแบบหนอนซึมอยู่ที่พื้น
ใช่ ไม่มี <laughs> เขาก็คิดเขาก็
หรือแบบ พอมองขึ้นไปก็จะแบบอ๋อตรงนี้เขาเคยแขวนคอตายแล้วเลือดเขาก็หยดลงมาที่พื้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะฮะก็หนึ่งหมื่นเยน only
ไม่เคยเห็นหรอวะ ไม่เคยเห็นหรอวะพูดแบบ พูดแบบมันเคยเห็นเลย
หมื่นเยน only
ถ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็นหอเนี่ยมันก็จะไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยแบบไม่มีแบบเรียกว่ายังไง
ไม่มีเหี้ยอะไรให้เลยฮะ
ไม่มีอะไรเลยก็เป็นห้องโล่ง
ใช่มี ตู้
ๆเอ่อมีตู้
พื้น
ก็แค่นั้นแล้วก็แอร์
แอร์
ไฟประมาณเนี้ย
ไฟจบแล้วคุณไม่ได้มีเหี้ยอะไรมากไปกว่านั้น
ใช่ใช่
ถ้าอยากจะได้ห้องครัวก็ต้องเพิ่มตังค์
ใช่มันก็จะมีห้องห้องมันก็จะมีหลายไซส์อะเนาะเขานับเป็น K ป่ะ
เป็น K ครับ
แอล ดี เค
เออ L คือ living room
Living ใช่
living room นะฮะ D คือ dining room
Dining ใช่
dining room ครับ K คือ kitchen
อืม
kitchen
ก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแล้วก็ความถูกความแพงก็แล้วแต่ว่าสถานที่ location ว่าใกล้สถานีมากแค่ไหนส่วนใหญ่ถ้าใกล้สถานีก็จะแพง
ใช่ใช่ ยิ่ง แพงมาก แพงถึงแพงมากครับ
แบบถ้า เท่าที่เคยเคยมีเพื่อนคนญี่ปุ่นเขาอยู่ที่โอซาก้าเขาอยู่ที่เขาเคยเช่าหออยู่อุเมดะเลยแบบแม่งแบบเดินออกมาจากอุเมดะประมาณ
อืมอืมอืม
สิบห้านาทีอะ เล็กแต่ห้องเล็กมากเลยนะแบบว่าเล็กอะเล็กเลยแล้วก็
ให้คุณผู้ชมทายดีกว่า คิดว่าราคามันเท่าไหร่ครับ
เออคิดว่าราคามันเท่าไหร่
อูเมดะห้องเล็กๆ
ห้องประมาณเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายห้องแอดเก้าให้ดูแต่ห้องเล็กกว่าห้องแอดเก้าประมาณครึ่ง
แต่ติดสถานีเลย ห้องแอดผมแอดใหญ่ครับห้องแอดใหญ่เหี้ยๆถ้าเทียบกับแบบเกียวโตที่แอดเคยอยู่เนาะ
อืม ใช่ใช่แต่ห้องเก้ามันก็อยู่แบบไกลสถานีอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่ได้อยู่ในตัวเมืองใช่ไหม
มาก กันดาร
แบบว่าอาจจะอินอากาศนิดนึง
มีอากาศว่ากันดารนะครับบ้านนอก
อินอากาศแปลว่าบ้านนอก
จ้า anyway ก็เอาละครับท่านผู้ชมดาววันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็คือเดือนหนึ่งอ่ะเอ่อยาชินอยู่ประมาณแปดหมัง
ไป
แปดหมังก็คือแปดหมื่นเยน
มังคือศูนย์สี่ตัวตึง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 
คือ คิดดูว่าถ้าเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะได้จะเช่าบ้านเงินเดือนแปดหมื่นเนี่ย
อืม
เพื่อนๆต้องควรจะมีเงินเดือนประมาณเท่าไหร่
เท่าไหร่ดีครับ <laughs> อันนี้ไปคิดเอาเองนะเราจะไม่มาเฉลยกัน
แปดแต่แปดหมื่นเยนที่ญี่ปุ่นก็ถือว่าแพงมากคือเอเวอเรสเนี่ยของค่าเช่าเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสี่ถึงห้าสามสี่ห้าประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ สาม ถึงห้าใช่ประมาณนี้เลย
อืมสามสี่ห้าประมาณนี้ไม่ควรจะ
ห้องแอดนี้นะสามหมื่นสองพันเยนครับตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่
หมื่นเกือบเกือบหมื่น
หมื่นหนึ่งแล้วกันเนาะ
อ่าเกือบเกือบหมื่นก็ก็สมเหตุสมผลนะปกติ
คือห้องค่อนข้างใหญ่ครับ
ใช่อาจจะลงเลงไปนิดนึง
เอออยู่คนเดียวแบบอยู่คนเดียวเนี่ยสักพักแอดก็จะหลอน ว่าแบบมึงมีน้ำหนองหยดปะวะ
แต่ญี่ปุ่นเขาวัดเป็นเสื่อนี่ใช่ปะ
ใช่เขาเรียกว่าเป็นเสื่อตาตามิ
เขาเรียกว่าอะไรนะโจอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วเออมัน
จำไม่ได้เหมือน ไม่เคยมีความรู้อะไรเรื่องนี้เลย
คือ อย่างอย่างห้องอย่างห้องนี้กี่โจนะ
ไม่รู้จำไม่ได้ คือที่แอดเลือกตรงเนี้ยครับ เพราะว่ามันใกล้สถานีสุดแม่งมีให้เลือกสี่ที่ อันเนี้ยหนึ่งจุดสองโลจากสถานี
เออโคตรไกลเลย
ส่วนไอ้ที่เหลือเนี่ยแม่งสองถึงห้าก็เลยเลือกห้องนี้ฮะ
เออ ใช่แล้วก็
โดยที่ไม่แคร์เลยว่าแม่งขนาดห้องจะเท่าไหร่ จะใหญ่เกินไปสำหรับหนึ่งคนไหม
อืม
ช่างแม่ง กูเอาใกล้ไปก่อน นี่ใกล้แล้วเหรอ
คือที่เนี่ยมันจะมีแบบว่าเป็นบริษัทเป็นเอเจนต์อะ
อืมอืมหาบ้านใช่
หาห้องเช่า มันก็จะเขียนว่าแบบเออมีกี่เสื่อมีอะไรยังไงส่วนใหญ่พวกนี้เขาอยู่ในเมืองเขาน่าจะพูดภาษาอังกฤษได้ก็ถ้าเพื่อนๆมาต้องการบ้านเช่าก็
อืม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  แต่ ล่าสุดนะครับผมแอนดี้นะฮะ มันตอนแรกอยู่โอกายาม่า
อืม
แล้วมันก็ไปหาห้องที่โตเกียว
อืมย้ายไปอยู่โตเกียวนะ
ใช่ ตอนนี้มันย้ายไปอยู่แถวๆโตเกียวอยู่โยโกฮาม่าโตเกียวประมาณนี้
อืม
แล้วมันโทรไปประมาณสิบเจ้าไอ้บริษัทที่เคบอกเนี่ย บริษัทหาบ้านเนี่ยฮะ
จริงเหรอแล้วมันเป็นไง
แต่เพราะแอนดี้เป็นไก่จิ้นป๊อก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 ก็ตอก
เออว่าไงมันไม่ให้เหรอ
แล้ว มันไม่ให้เว้ย
จริงเหรอ
เออ พอมันแบบว่า อ๋อ you เป็น foreigner เหรอ ขอโทษนะ เราไม่มีโปรโมชั่นสำหรับ foreigner
ไม่มีไม่มีโปรโมชั่นคืออยู่หาได้แต่ว่าแพง
คือไม่ไม่ คือ I จะไม่หาให้ you คือ I ไม่หาให้
อ๋อ
you เพราะ I เพราะ you เป็น foreigner
มีงี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ คือมันจะโหดร้ายนิดนึง
ไม่เคยไม่เคยรู้เลย
คือถ้าเป็นในกรณีนั้นนะครับ เพื่อนๆต้องให้ทางบริษัท
อ๋อใช่ต้องให้
ช่วยจัดหาห้องให้เพราะว่าถ้ามันมีบริษัทมาค้ำอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เป็นพนักงานบริษัทนี้นะอะไรอย่างนี้
เออเขาเป็นบริษัทพนักงานของบริษัทเราเนี่ยง่ายครับ
อืมอืมอืม
เขายอม แต่ถ้าแบบเหมือนแอนดี้อ่ะแม่งอินดี้ คือถ้าบริษัทหาให้เนี่ยแม่งไม่ได้ใจ กูจะเอาเลือกกูเองเลือกเองถูก
อ๋อ
everything jingle bell นะฮะ
อ่าอันนี้มันขี้งกนะ
เออเนี่ยแม่งนั่งฟังอยู่เนี่ย <laughs> ไม่ได้ ยาก
อืมอืมอืม
คือมัน search นานมากอะแต่มันก็หาจนได้แหละ คือมันก็ยังมีครับ แต่ว่ามันจะยากกว่า เพราะงั้นแนะนำก็บริษัทเถอะ
อืม เอ่อ 寮 กับอพาร์ตโตที่มันต่างกันก็จะมีส่วนใหญ่ก็คือ 寮 มันก็จะมี facility ครบอะเนาะ
อืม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 
มีเครื่องซักผ้ามีที่อย่างของของเคก็คือมีเครื่องซักผ้าแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรเครื่องเครื่องอบ
อบผ้า
เออเครื่องอบผ้าค
อ๋ออ๋อือ๋อ
อเครื่องอบผ้าเนี่ยแม่งค่อนข้างจำเป็นมากสำหรับหน้าร้อน
ไม่มีครับ
คือหน้าร้อนญี่ปุ่นอ่ะแม่งชื้นมากแล้วตากตากไปเหอะไม่แห้งสักที
ตากเป็นปลาแห้งเลยกูเลย ไม่แห้งครับ วิธีตากเร็วที่สุดก็คือ ตากในห้องปิดประตูเปิดแอร์
เออเปิดแอร์ให้แอร์มันดูดความชื้นออกไป
ใช่ แล้วมันก็จะแห้ง <laughs> ใช้สักสองวันนะ
อีกปัญหาหนึ่งที่ที่มันต่างกันก็คือหอเนี่ยมันจะมีคน <coughs> เขาเรียกว่าอะไรนะคารินินเออคาคารินินอะไรประมาณนั้นก็คือแบบเหมือนเป็นคนดูแล
คาคาริอิงเออ อ่าเหมือนคุริลินนะครับวัตวัน
เหมือน
anyway
<laughs> เป็นคนดูแลหอซึ่งมันดีมากตรงที่เราไม่จำเป็นต้องรอรับของเวลาสมมติเราสั่งอเมซอนสั่งอะไรเงี้ยของมันก็จะแบบว่า
ใช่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  มาลงกับไอ้คุริลินเนี่ยแหละ
มาปุ๊บ เออแล้วเขาก็จะบอกเลยเอออยู่เข้าห้องนี้นะเขาก็คุรินก็จะเก็บไอ้มันก็จะเก็บให้คาคารินเขาก็จะเก็บไปให้
ใช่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  แต่ข้อเสียก็คือแม่งจะเรื่องมากเรื่องเยอะ
ก็ก็ไม่ขนาดนั้นนะ
มากในแล้วแต่คนนะฮะแอดเนี่ยชอบไปหาแอดเค แล้วไอคนก่อนเนี่ยแม่งดีมากเลย คือไม่ว่าแอดจะไปหรืออะไรก็ตามแต่มันจะไม่ยุ่งกับแอดเลย
เออ คือคือต้องเท้าความนิดนึงว่าคืออย่างหอที่เคอยู่เนี่ยเขามันจะมีหอ guest เป็นห้อง guest
อืม อืม
ซึ่งดีกว่าห้องกูอีก
ใช่
<laughs> เออห้องมันใหญ่มากแล้วก็เหมือนแบบว่ามันก็จะไว้สำหรับ family สำหรับอะไรอย่างเงี้ยแบบใครเป็นเพื่อนก็เราก็สามารถจองได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ห้องนอนหนึ่งห้อง ห้องเสื่อทาทามิ
แล้วก็แบบนี้
สำหรับนั่งเล่นมีโต๊ะ
เออมีอ่างอาบน้ำอะไรเงี้ยก็สไตล์ญี่ปุ่นแหละ
เออโคตรดีครับ เหมือนอยู่ในบ้านแหละ
<coughs> อืม ใช่ใช่ใช่ก็จริงๆก็ประมาณนั้นแต่ว่าคือพอคาคารินีมันเปลี่ยนคนมันก็จะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ย
ใช่มันก็จะบอกว่าไม่ให้นะ ไม่ใช่ family
อืมมันก็จะงี่เง่าอะไรนิดนึง
ไม่ใช่ครอบครัวแอดก็บอกว่ากูแต่งงานกับมึงไหม กูจะได้เป็นครอบครัวเดียวกับมึง
<laughs> ไม่ใช่
แล้วกูก็จะนอนกับมึงได้
คืออันอัน อันนั้นที่จองคือจองให้เพื่อนไง <laughs> แต่ว่ามันอะไรของมันไม่รู้แต่ถ้าอยู่อพาร์ตเมนต์ก็จะไม่มีใช่ไหมอยู่อพาร์ตเมนต์ก็จะไม่มีคนรับเราก็ต้องมันก็จะมีส่งใบมาให้เรา
อืม ไม่มี ไม่มี ใช่
ใช่ไหมเวลาเขาจะส่งของแล้วเราก็ต้องเลือกว่าเราจะรับของเมื่อไหร่
คือปกติครับมันก็จะมาบุกห้องเลยเคาะปุ้ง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 แต่ถ้าเราไม่อยู่อ่ะ
มันก็จะทิ้งใบไว้
เออ มันก็จะเสียบใบไว้ต่อให้ของหนักยี่สิบโลสามสิบโลเฮียอะไร
เออมันก็จะแบกกลับไป
มันก็จะแบกกลับไป ใช่ <laughs> ยกเว้นของบางอย่างที่แบบมันคิดว่ามันเป็นของอันตรายอะไรครับ มันก็จะไม่ทิ้งใบไว้ เราก็ต้องไปรับเองที่ยูบิง
<laughs> อ๋อ
เออ เพื่อนแอดเคยส่งแบบแอปเปิลแห้งมาจากไทย ไม่รู้จะส่งมาทำแมวอะไร แต่ก็อร่อยดี ตอนนั้นแอดก็ต้องปั่นจักรยานไปเอาที่ไปรษณีย์
เอาเหรอ
ใช่ เพราะมันบอกว่าเป็นของอันตราย กูแบบมึงส่งเหี้ยอะไรให้กูเนี่ย
นั่นแหละ
เนี่ยใส่หน้าเพื่อนคนนี้ไว้ตรงนี้ ผิด
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ก็คงเป็นพวกเรื่องที่จอดรถ
อืม
ที่จอดรถกับจักรยานคือ
ใช่ที่จอดจักรยาน
จักรยานจริงๆก็จริงๆหอเขาจะมีกฎมาให้อยู่แล้วว่าส่วนใหญ่มันก็จะมีที่จอดจักรยานเนาะอพาร์ตเมนต์ก็คงเหมือนกันปะอพาร์ตเมนต์ไม่มี
ใช่แต่อพาร์ตเมนต์ไม่มี อพาร์ตเมนต์ไม่มีที่จอดจักรยาน แอดไม่มีที่จอดจักรยาน
อืม แล้วที่จอดรถมีปะ
ที่จอดรถต้องแย่งชิงกัน
อ๋อที่จอดรถไม่พอ
แล้วก็ซื้อกรวยจากไดโซะอันละสามร้อยเยน
อ๋อจริงเหรอ
เออ สีเหลือง สีแดง สีเหี้ยอะไรก็ซื้อมา แล้วมาวางไว้ตรงที่จอดกู
เออ อืมอืม
ไม่งั้นมันก็จะโดนเสียบ
อ๋อเหรอ
ใช่ แล้วที่น่าเกลียดคือแอดนะครับ ไม่มีรถก็จริง แต่ชอบมีคนมาหา ไม่รู้จะจอดที่ไหน เพราะห้องนี้ก็จอง
อ๋อหมายถึงว่าหมายถึงว่ามีเพื่อนมีเพื่อนมาหา
ห้องนี้ก็จอง แอดก็ต้องทำตัวเนียนๆเดินไปหยิบกลวยออก
อ๋อ
ของห้องไหนก็ไม่รู้กูหยิบออก สักพักแอดโดนจดหมายฮะ ส่งมาแบบที่จอดรถเนี่ย จริงๆมันควรจะจัดกันได้แล้ว เราควรจะมาเป็นสมาคมที่จอดรถกันเถอะกูไม่มีรถรีบวงเลยครับ ตัวใหญ่ๆ ไม่มีรถ แล้วก็ส่งไปรษณีย์ไป แต่ตอนนี้ก็ยังมีปัญหาการต่อสู้กันเกิดขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
อืมของอ่าอย่างเรื่องครัวเนี่ยของหอโอเคเนี่ยครัวก็มีเหมือนกันแต่ว่าคือมันก็จะเป็น
มี
floor floor ใช่ไหมครัวมันก็จะแบบว่า
อ๋อมีครัวข้างนอก
อ่ามันก็จะเป็นครัวกลางใครอยากทำอะไรก็ออกไปทำข้างนอกอะไรเงี้ย
อืมแต่ อี อาร์ เค เนี่ยทำในห้อง
เออแต่ผมมาซื้อกระทะมาทำในห้องผมขี้เกียจเดินคือห้องห้องห้องผมอะห้องเคเนี่ยกับส่วนกลางอะมันไกลมากคือแบบเดินประมาณยี่สิบเมตรอะ
<laughs> มีเตา อืม
<laughs> แบบโอ้ขี้เกียจไป แล้วว่าส่วนใหญ่ก็คือ อย่างฟลอร์ของที่เคอยู่เนี่ยมันก็จะมีคนอินเดียเยอะเขาก็จะทำกับข้าวทำอะไรเงี้ย
ทำกะหรี่
ทำกะทำคาเลวันไหนมันทำคาเลก็คือรู้เลยว่าไอ้คนอินเดีย
ทั้งชั้นก็จะเป็น
คือแม่งเหม็นเหม็นไปทั้งฟลอร์เลย <laughs> เออ
คาเร่ฟลอร์คาเรยะซังในนาริมาชะ
ก็คือชั้นสี่ชั้นแบบชั้นที่อยู่ในชั้นสี่เขาจะรู้เลยว่าเป็นชั้นไก่จินก็คือพวกคน
ก็คือจะปล่อยให้มันเหม็นกันต่อไป
พวกพวกไก่จีนแม่งอยู่เยอะอะไรเงี้ย
บอกบอกบอกก็ต่อนะครับ ส่วนของแอดเหรอ ก็ห้องส่วนใหญ่จะไม่มีครัวให้นะฮะ แบบไม่มีเตาไม่มีอะไรให้ ต้องซื้อมาติดเอง ของแอดนี่ก็มือสอง
อ่ะอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ซื้อมาอันนี้ซื้อเองเหรออ๋อ
อันนี้ก็ไม่มีให้ใช่ อันนี้ก็ซื้อมาติดเองคือมันจะมีเสาสายแก๊สให้ฮะ แต่มันจะไม่มีเหี้ยอะไรให้เลย
ใช่ใช่แล้ว
ต้องไปซื้อตัว stove มาติดปุกเข้าไป
อ๋อแล้วพวกอินเทอร์เน็ตไม่มี
อินเทอร์เน็ตไม่มีครับ
น้องติดเอง
อินเทอร์เน็ตต้องซื้อมาติดเอง นี่แอดก็จ่ายอยู่เดือนละห้าพันเยน
อืมแล้วอย่างของเคเนี่ยในหอเคเนี่ยมันเดินสายอินเทอร์เน็ตมาหมดเลย
อืม
ก็คือเดินมาตั้งแต่แรกแล้วแล้วพอเราจะใช้ใช่ไหมเราก็แค่โทรไปบอกผู้ให้บริการ
ไอ้โครงการอินเทอร์เน็ต
อารมณ์เหมือนเอ เอส ทู อะไรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ว่า
แล้วก็บอกเขาว่าเออเราอยากได้อินเทอร์เน็ตนะขอโมเด็มหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะส่งโมเด็มมาให้ที่บ้านพอเรา
อืมห้องนี้ขอหน่อยครับ ฟรีไหม
เออก็ดีนะก็ใช้ก็ก็เป็นแบบไอ
ไม่ไม่ฟรีไหม
ไม่ฟรีไม่ฟรีไม่ฟรีก็ประมาณเดือนละประมาณสองพันมันก็มันก็จะมาเป็นกล่องเลยแล้วมันก็จะมี
อ๋อไม่ฟรี โมเด็มข้างใน
ยู เอส บีโมเด็มอยู่ข้างในแล้วพอเราถ้าเราสมมติเราจะกลับเราจะไม่ใช้แล้วมันก็จะเป็นกล่องแล้วก็พับกล่องขึ้นมาแปะกดเทปแล้วก็ใส่อันนี้แล้วก็ส่งคืนกลับไป
ส่งคืน สุดยอด
ญี่ปุ่นมันส่วนใหญ่ระบบมันจะเป็นอย่างนี้ไออีกเรื่องนึงแล้วกันไอเรื่องไอเรื่องเสียงดังอย่างหอโอเคเนี่ยคือมันเก็บเสียงโอเคแต่ละห้องมันโอเคค่อนข้างโอเคมันก็จะแบบเวลาเราทำอะไรเสียงดังมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหากับ
ใช่ใช่ ห้องนี้ก็ไม่แย่นะ
ห้องข้างๆเท่าไหร่
ห้องนี้เมื่อคืนนั่งเล่นกีตาร์กันโผกเพกถึงตีหนึ่งเที่ยงคืนก็
เออแต่สมัยก่อนสมัยก่อนเวลาไปหาไอ้ก้าวที่เกียวโตแม่งโหเวลาเล่นกีตาร์ทีแล้วแม่งเอาแบบเอาไม้กวาดมาปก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 
เกียวโตแม่ง เอาไม้กวาด กระทุ้ง มีทั้งขึ้นทั้งลงตุ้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 งข้างล่างก็มีข้างบนด้วยตุ้ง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 เฮียอะไรวะ
เฮียโคตรน่ากลัว
กูอยู่ชั้นสองที่โดนโดนแบบสองชั้นรัวๆนะฮะ
แล้วแม่งก็แบบกระทืบพื้นแบบรัว
ใช่ใช่แอดเคยโดนหนักสุดคือมันเปิดหน้าต่างมันตะโกนรุเซ่
ๆแปลว่าอะไรครับแปลว่าอะไร
แล้วก็ปิด โอ้ย ครับแต่แอดก็ไม่ทำเฮียอะไรนะก็ยังแหกปากกันต่อไปใช่แบบเรื่องของมึง
ก็ทำก็ทำต่อไป
anyway ครับเดี๋ยวจะไปไม่ทันแล้วเพราะงั้นก็คลิปนี้ก็จะจบกันลงเท่านี้ก่อนนะครับรักทุกคนอย่าลืมกดไลค์
ไปไปดีกว่า กดแชร์
subscribe
ติดตามและกดกระดิ่ง See First
นิ่ง นิ่ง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 ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ ไปวันนี้เราลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันครับ